มา กระดกกระโพดกระโพนะทุกคน มาถ้ามันบ่หลุดกับบีบน้อยๆนะคะ ถ้ามันบ่หลุดถ้ากับบีบบีบมันก็จะนิ่มๆแล้วมันก็จะหลุดออกจากขวนมันนะ ว่าแต่สุกได้บางลูกเน่าคาต้นนะ ดกจนว่า มันความดกนะทุกคน ดกมากนะ นี่ราสเบอร์รี่เหลืองนะคะ สวัสดีค่ะแม่ขวัญจ้ะ เดี๋ยวมาเก็บราสเบอร์รี่กันจ้ะ อยู่นี่สวีเดนเขาเอิ้นหมาก Hallon หมาก Hallon ฮัลโหล Hallon มานี่มาลงมา เพิ่งอาบน้ำเมื่อวานนะครับ หอมไหมหอมไหม หอมมาก คุน้อยแล้วนะจ๊ะ บีบมันหลุดจากขวดนี่สินะทุกคน เบิ่งความดก ความดก ความ ดกไรดกจริง ถ้ามัน ถ้ามันบ่อยากหลุดก็บีบบีบจักหน่อยค่ะ ให้มันนิ่มนะ มึงดูทุกคน ดกมาก มึงค่ะ ความดกความไรเขา ถือว่าหน่วยใหญ่เลยนะคะเนี่ย ถือว่าลูกใหญ่นะนี่นะ Hallon บักราสเบอร์รี่มีหนามนะทุกคน แต่ว่าเขาหนามเขาก็น้อยๆนะ หนามน้อยๆนะคะ เขาก็ค่อยๆหยองเอา คือเก็บบักเล็บแมวนะ หนามเขาบ่บ่บ่ได้ยาวบ่ได้คมคือ คืออย่างอื่นไงทุกคน แต่ว่า แต่หนามนั่นแหละ นะ มันก็ขวนอยู่ แต่ว่าหนามเขาน้อยๆดกจนว่า นี่ราสเบอร์รี่เหลืองนะคะ เขาจะหวานเจี๊ยบก็พันธุ์แดงนะ หวานเจี๊ยบกับพันธุ์สีแดงนะจ๊ะ แม่ขวัญซื้อต้นมาปลูกนะ แต่ว่าไม่ได้ถางหญ้านะ หกอึ่งตึง เป็นราสเบอร์รี่เหลืองของเฮานะคะ กลายเป็นสีส้มนะทุกคน ลูกใหญ่นะตรงนี้ สีส้มคล้ายๆกับผสมกับไอ้สีแดงนะ มันก็เลยกลายพันธุ์นะ มันอยู่ใกล้กัน มันความดกนะทุกคน ดกมากนะ นี่ตรงน้ำนะ มา กระดกกระโพดกระโพนะทุกคน มาถ้ามันบหลุดกับบีบหน่อยๆนะคะ ถ้ามันบหลุดถ้ากับบีบบีบมันก็จะนิ่มๆแล้วมันก็จะหลุดออกจากขวดมันนะ มาเราก็ได้ทั้งเหลืองทั้งแดงนะจ๊ะ มา ดกจนว่า ว่าแต่สุกได้บางลูกเน่าคาต้นนะ ดอนนี้ดกมากค่ะ ใหญ่ด้วยนะ แดงเออเฮ้ยมันค่ะ หน่วยใหญ่นะทุกคน ถือว่าหน่วยใหญ่นะเนี่ย กระดกกระโพดกระโพ โอ้ครับ อุ้ยเฮีย รัส ดกมากนะทุกคน ดกอีพออีเมีย แล้วก็ถือว่าลูกใหญ่นะตรงนี้นะ ใครนั่นนอนรอ น้ำเขาหน่อยๆนะทุกคน น้ำหน่อยๆสั่นๆนะเนี่ย น้ำหน่อยๆสั่นๆเลยบ่เป็นตาญาตินะ ป๊าดมาเจ้าเบิ่ง ขวบคักขวบเนี่ยอีพ่ออีเมียดก บางลูกก็เน่าคาต้นไปแล้วนะทุกคน ใครเขาตามมาด้วย ดกดก ผลงานวันนี้ก็จะโอ้เป็นกิโลอยู่เด้อทุกคน ว่าสิบ่เก็บหลาย เก็บหลายมันกินบ่ทันกินบ่หมดนะ ทำแยมไว้ก็กินบ่ทันคือกันนะคะ ถ้าเก็บอีหลีเนี่ยได้หลายโลทุกคน แต่ว่ามันก็ใช้เวลาจังว่าคือเก็บบักเล็บแมวไหม ทำแยมนะจ๊ะ แม่ขวัญก็ใส่นี่ลงไป ใส่หมัก ราสเบอร์รี่ลงไปในหม้อก่อน แล้วก็ใส่น้ำตาล นี่น้ำตาลทำแยมโดยเฉพาะนะจ๊ะ เฮาบ่ต้องไปเพิ่มหยังหลายนะ น้ำตาลสำเร็จรูปนะ คลุกคลุกคลุกแล้วก็เปิดไฟใส่จ้า พอไฟฮ้อนแล้วก็ เริ่มคนให้แบบน้ำตาลละลายจ้ะ คนเฉยๆนะ ให้น้ำตาลละลายแล้วก็หม้อเดือด เดือดสักพักแล้วก็ปิดไฟได้เลยจ้ะ เดือดสักพักเฮาก็ปิดไฟเลย ไหมปุ๊กบุ๊กอยู่ เรียบร้อยแล้วก็ กรอกลงขวดของเราจ้ะ กรอกลงขวดนะทุกคน แล้วก็ปิดฝาแล้วก็คว่ำไว้นะ จะได้เก็บไว้ได้กินนานๆ เพราะว่ากันอากาศเข้านะทุกคน แต่ว่าปิดดีๆก่อนเด้อจังคว่ำ บ่ปิดบ่ซั้นดีคว่ำลงมานี่ก็เหี่ยหมดนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน